เปิดประวัติ ใบเตย อาร์สยาม นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของฉายาสั้นเสมอหู ประวัติส่วนตัวชื่อจริงสุธีวัน ทวีสิน ชื่อเล่นใบเตย เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อใบเตย อาร์สยาม เป็นนักร้องลูกทุ่งชาวไทย สังกัดค่ายอาร์สยาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม เป็นลูกสาวของนายสุรศักดิ์และนางวันเพ็ญทวีสิน มีน้องชายหนึ่งคนชื่อชาญวิทย์ทวีสิน ใบเตย อาร์สยาม เกิดที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ด้านการศึกษา ใบเตย อาร์สยาม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สอง จังหวัดสงขลา และหลังจากเข้าวงการบันเทิง จึงย้ายเข้ามาศึกษาระดับมัธยมศึกษา ห้า และ หก ที่โรงเรียนสตรีวิทยา สอง กรุงเทพมหานคร และเคยศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แต่ไม่จบการศึกษาเนื่องจากมีงานเยอะก็เลยดรอปไป ปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปะและการแสดง สาขาเสียงร้อง ที่ เอส ซี เอ Superstar Academy of Asia ซึ่งเป็นสถาบันเกี่ยวกับการร้องเพลงและดนตรีโดยตรง สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิง ใบเตย อาร์สยามเข้าสู่วงการเพลง โดยเริ่มจากที่คุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับวงดนตรีลูกทุ่ง คุณแม่จึงได้ส่งเสริมให้ใบเตยร้องเพลงเพื่อสานฝันต่อ โดยเริ่มเข้าประกวดร้องเพลงตามเวทีต่างๆ ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ โดยร้องประกวดเพลงในแนวสตริง จนถึงอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ ก็เริ่มมาร้องเพลงลูกทุ่ง โดยเพลงลูกทุ่งเพลงแรกที่ใช้ในการประกวดก็คือเพลงเลิกแล้วค่ะของอาภาพรนครสวรรค์ และพออายุ สิบห้า ปีก็คว้ารางวัลระดับจังหวัดมาได้ จากนั้นจึงเข้าร่วมประกวดร้องเพลงระดับประเทศในโครงการ Panasonic Star Challenge ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมระดับภาค จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใบเตยก็ได้คว้ารางวัลนักร้องดีเด่นระดับประเทศ จากนั้นจึงได้มาเป็นศิลปินฝึกหัดค่าย อาร์ เอส ใบเตยมีผลงานร่วมร้องเพลงในอัลบั้มพิเศษชุด The Message ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี โดยร้องเพลงอวยพร ร่วมกับประพลพัฒน์มีเที่ยง ซึ่งเป็นเพลงจังหวะเร็ว ทำนองคล้ายๆเพลงลูกทุ่ง ซึ่งต่อมาทางทีมงาน Aborigine ในเครือ อาร์ เอส ได้มีโปรเจกต์จะทำเพลงลูกทุ่ง โดยเห็นว่าใบเตยนั้นชอบร้องเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว ใบเตยจึงได้มีโอกาสมาร้องเพลงลูกทุ่งอย่างเต็มตัว โดยย้ายมาอยู่ในสังกัดอาร์สยาม และเริ่มเปิดซิงเกิลของตัวเองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเพลงปากไม่ใจคิดถึงด้วยมาดสาวหวานน่ารักสดใส จนมาถึงเพลงโคโยตี้คาพี่และเช็คเรตติ้งได้เปลี่ยนภาพลักษณ์มาเป็นสาวเซ็กซี่เต็มตัว โดยใช้เวลาออกซิงเกิลหนึ่งปีจึงได้วางแผนอัลบั้มชุดเต็มชุดแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยใช้ชื่ออัลบั้มว่าเช็คเรตติ้ง จากนั้นก็มีผลงานอื่นๆตามมามากมายไม่ขาดสายทั้งงานเพลงและงานละคร ทางด้านความรัก ใบเตยอาร์สยามคบหาดูใจกับดีเจแมนพัฒนพลต่อมาได้เลิกรากันไปและกลับมาคืนดีกันอีกครั้งโดยล่าสุดเพิ่งเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปหมาดๆเมื่อเช้าวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่าเจ็ดปี รางวัลที่ได้รับ นักร้องยอดเยี่ยมระดับภาคโครงการ Panasonic Star Challenge ปี สองพันสอง รางวัลชนะเลิศนักร้องดีเด่นระดับประเทศโครงการ Panasonic Star Challenge ปี สองพันสี่ รางวัลชนะเลิศเพลงลูกทุ่งวันการศึกษาเอกชน รางวัลชนะเลิศเพลงลูกทุ่งงานวันสงกรานต์เทศบาลนครหาดใหญ่